ท้องฟ้าสวยแจ่มใส
เย้เรามาถึงสุพรรณแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพังมังกร
พันมังกร
โอเค เนโอพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรค่ะ นี่ไงมังกรตัวใหญ่เลย
พาน้องโยชิมาดูมังกรตัวใหญ่
พาเด็กๆมาดูมังกรตัวใหญ่
พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันครับ
ที่ล็อกประตูแล้วเนาะ
บอกแล้ว
เราจะไปที่ไหนกัน
ไปดูมังกรนะ
ไปที่ไหนกัน ไปแล้วนะ
ไปคุณแม่เขียนไปเลย
ประเทศอันนี้ตั้งหากครับเหมือนอยู่ประเทศเวียดนาม
อ่ะเหมือนประเทศเวียดนามเหรอ
ใช่เวียดนามก็ทำสไตล์แบบนี้แหละครับ
อ๋อ ไปดูนะ
ไปเราเดิน พาพี่เรามากินร้านนี้ นกเล่นน้ำด้วย
มีขนนกด้วย
ไปเดี๋ยวพี่น้องแม่จะพาไปดู ว้าว yohanyoshi ว้าวใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่ไหม ว้าวโยฮันเข้ามา
ข้างหน้าเป็นตำรวจอยู่ต้องใส่หน้ากาก
เข้ามา เอาแล้วหน้ากากอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ในรถกับมา
มาม่าเอามาให้แล้วหน้ากากใส่หน้ากากด้วยครับ
อยู่กับป๊าป๊าเปล่าใส่หน้ากากให้เรียบร้อยครับ
ใส่ หน้ากากด้วยครับ
ช่วงโควิดเตรียมตัวนะครับ
ใส่หน้ากากด้วยครับ
น้องโยฮันด้วย
ใส่หน้ากากด้วยครับ พรุ่งนี้เราต้องใส่หน้ากากก่อนนะรู้เปล่า
ไปกันเลย
ไปเลย พวงมาลัยกัน
ไปหนี
ต้องเริ่มว่ายังไง
นี่ไงเริ่มจากจุดที่หนึ่งไง
ง่ายมาก เดี๋ยวถ่ายรูปป้ายไปให้ดูค่ะ มันจะมีป้ายแปะอยู่ตามเสาบอกว่าต้องไปจุดต่างๆ
อ๋อ ตามตำแหน่งเลยใช่ไหม
เริ่มต้นมีอยู่ 4 จุดค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้เราขอไหว้จุดที่ 1 ก่อน
อ่า
มา
ไป
โยฮันมาโยฮันแขวนดอกไม้ก่อนมา
เอาโยฮันไปแขวนดอกไม้ก่อนเร็ว
น้อยก็แขวนดอกไม้
เอาโยฮันแขวนดอกไม้ลูก แขวนเลยแขวนเลย
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ตกยังไงล่ะ ตกตกตกล่ะ
ไปจุดที่สองกัน
ลูกค้า
ที่นี้ที่ไหนครับน้องโยชิ
วิบะ
ที่ไหนนะครับ
วิพันธ์
อุทยานอะไรนะครับ อุทยานมังกรสวรรค์ใช่ไหมครับ อืม
ไม่ใช่
พิพิธภัณฑ์อะไรครับ
วิพันธ์
ลูกหลานพันมังกร
วิพันธ์ลูกหลานมังกร
ว่าแต่ที่นี่มีอะไรครับโยชิ
พันมังกร
วัดกับมังกรยักษ์
ยักษ์เลยไหมตัวใหญ่ไหมใหญ่ขนาดไหน
มังกรยักษ์
เข้าดู
ตัวใหญ่ขนาดไหน
ไหนอะพาไปดูพาไปชี้หน่อยพาไปชี้หน่อย
ไหนโยชิทำท่าตัวใหญ่ให้ดูหน่อยสิ
อยู่ไหน
ใหญ่มากเลยครับ
อยู่ไหนครับ
ทำไงอะใหญ่ๆอะ
ตัวใหญ่
แต่ตอนนี้ดูคนนี้สิครับ
เหนื่อยแล้วเลยตอนนี้
ดูคนนี้สิครับ
ตรงนั้น
มีลูกนกด้วย
ไหนครับโยชิพาไปดูหน่อยครับ
นี่ครับ
อ๋อนี่เหรอมังกรยักษ์เหรอ
จากไปข้างในมิวเซียมอยู่
ไปไหมเข้าไปใน museum กันไหม
เข้าไป
ไปเลย ไปเร็วไปขึ้นรถเร็ว
ไปขึ้นรถก่อนเลย
ว้าว
ใช่มิวเซียมอยู่ข้างหลัง
ก่อนเข้าต้องใส่ถุงเท้าก่อนใช่ไหม
เพราะว่ามีบางห้องแคบเหรอ
ใช่บางห้องแคบด้วยแล้วก็เขาไม่อยากให้ใช้บันไดเนาะ
<laughs> ดูโยฮันเดียว
อาจจะขี้ไปนิดนึง
ไม่เป็นไรลูก
<laughs> เออ
บอก
บัตรเข้าชมคนละเท่าไหร่นะคุณแม่
บัตรเข้าชมคนละ149 บาทผู้ใหญ่ ของเด็กเท่าไหร่นะ
ฟรีครับ
เพราะเด็กฟรีเหรอ
เด็กโตอย่างจะ99
อยู่ที่5 ขวบ
แสดงนะคะเดี๋ยวก่อนเข้าชมด้านในค่ะต้องขออธิบาย 2 จุดนี้ให้ทราบกันก่อนนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ คือป้ายกตัญญูดำริเป็นป้ายที่บอกถึงวัตถุประสงค์ที่มาของการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์หลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วยป้ายคำบรรยาย3ภาษาคือภาษาไทย ภาษาจีนและภาษาอังกฤษซึ่งอาคารหลังนี้สร้างขึ้นโดยแรงบันดาลใจของพระท่านมหาศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 11 อดีตประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี และยังเป็นการฉลองความด้านหน้านี้นะคะ เป็นมังกรทอง มีความบริสุทธิ์ของทองคำถึง 99.99% มีน้ำหนัก 1 กิโลกรัมซึ่งมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระท่านมหาศิลปอาชาได้มอบให้พิพิธภัณฑ์หลังนี้ไว้ในวันพิธีเปิดเดี๋ยวถ้าสนใจ
ชอบไหมโยชิ อ๋อ
ถ่ายรูปกันก่อนได้เลยนะคะ ค่ะส่วนทางด้านขวามือนะคะ เป็นป้ายตารางแสดงลำดับเวลาที่สำคัญของประวัติศาสตร์และอารยธรรมจีนตลอดระยะเวลา 5,000 ปี โดยเริ่มตั้งแต่ตำนานการสร้างโลกการกำเนิดมนุษย์การก่อสร้างอาณาจักรจีนจัดเรียงลำดับตามยุคราชวงศ์ของจีน ซึ่งเริ่มตั้งแต่ราชวงศ์แรกไปจนถึงราชวงศ์สุดท้ายในประวัติศาสตร์จีนเข้าสู่ยุคสาธารณรัฐค่ะ ทางด้านท้ายสุด
เร็ว
ค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะเข้าสู่ห้องต้นทาง กรค่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในห้องนี้แล้วนะคะ
อ๋อ
เลือกที่นั่งกันก่อนเลยค่ะ ด้านหลังของเราไม่มีพนักพิงนะคะ ทุกท่านอย่าเผลอพิงลงไป
อ๋อ
ค่ะ ห้องนี้นะคะได้บอกถึงวัตถุประสงค์ที่มาของการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์หลังนี้
ไปเลยไปนั่งเลย
เดี๋ยวจะได้รับชมจากภาพยนตร์ทางด้านหน้านี้ค่ะ
พ่อมาไหว้ทุกวันเลยศรัทธาจริงๆนะคะ
ใช่ ไหว้มาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด ซึ่งสอนเอาไว้ว่า เป็นบุญของชาวจีนที่อพยพมาแผ่นดินไทย คนไทยเนี่ยน้ำใจงามไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ
งั้นหนูก็โชคดีสิคะ ที่เกิดในเมืองไทย
เดี๋ยวพ่อมีไกด์กิตติมศักดิ์ช่วยพาไป ขอเชิญทุกท่านเลยครับ
โอ้โห หุ่นสวยสมจริงมากเลยค่ะ
ใช่ แถมยังมีกลไกให้หุ่นเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ มองไปที่ด้านหลังสิ
การกำเนิดโลกและเผ่าพันธุ์ของตนเองค่ะ โดยมักปรากฏในรูปแบบของตำนานหรือนิทานเป็นต้นว่าศาสนาคริสต์เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู เชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกนะคะ ส่วนพี่น้องชาวจีนมีความเชื่อกันว่าเทพบิดรผานกู่เป็นผู้สร้างโลกค่ะ ในเวลาที่
ก่อนกาลเวลา สรรพมวลธาตุคลุกเคล้านัวเนียเป็นรูปไข่ เทพผาน นอนขดอยู่ภายใน เมื่อตื่นขึ้น ก็ใช้ขวานยักษ์โหมฟาดสุดแรง บีบเอามวลธาตุบรรดานี้แยกจากกัน ธาตุที่บางบาง ลอยขึ้นไปผสานเป็นแผ่นฟ้า ธาตุที่น่วมหนักร่วงถ่วงถมทับเป็นพื้นดิน ผานกู่ จึงยืดตัวยืนค้ำฟ้าจากดินให้ฟ้าสูงขึ้นสูงขึ้น นานถึง 18,000 ปี ถึงที่สุดแห่งพละกำลัง ผานกู่สิ้นใจ ลมหายใจ
มนุษยชาติหรือบรรพบุรุษของพี่น้องชาวจีนเกิดขึ้นมาได้อย่างไรและทำไมชาวจีนถึงมีผิวสีเหลืองค่ะ การกำเนิดมนุษย์ก็เช่นเดียวกับการ
ดินเหลืองขึ้นรูปเป็นตัวคน แล้วเสกให้เป็นมนุษย์ชายหญิง อยู่กินสืบลูกสืบหลานต่อมา ปัจจุบัน จีนเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก
นั่งได้นะคะ
นั่งเลย
ว่าเทพเกษตร เป็นอีกนามหนึ่งของเอียนตี้ เป็นผู
ริเริ่มเพาะปลูกพืชผัก และเป็นบิดาแห่งสมุนไพร เที่ยวชิมใบหน่อรากเหง้าจนรู้ซึ่งได้พัฒนามาเป็นเครื่องดื่มประจำชาติจีนในภายหลัง
ส่วนทางด้านนี้ค่ะเป็นตู้จัดแสดงใบชานะคะ ซึ่งนำใบชาจีนมาเรียงเป็นตัวอักษรจีนอ่านว่าชาแปลว่าชาค่ะ ตัวแรกเรียงแบบยุคโบราณ ตัวที่สองเรียงแบบยุคฉินซี และตัวสุดท้ายเรียงแบบยุคปัจจุบันนะคะ แต่ละยุคอ่านเหมือนกันแต่เขียนในรูปแบบที่แตกต่างกันคือฉาชาชาแปลว่าชาค่ะ
แต่ด้วยน้ำใจลูกผู้ชายจึงร่วมกันก่อตั้งชนเผ่าจีนสร้างบ้านแปลงเมืองรุ่งเรืองสืบมา ชาวจีนเรียกตนเองว่า ในถ้วยชา ความร้อนของน้ำชา ทำให้เส้นใยในรางไหมหลุดออกจากกัน ด้วยเห็นเส้นใยไหมสีขาว มันวาวงดงามนัก
ทิศใต้เสมอนะคะ
โคตรเจ๋งเลย
ส่วนทางด้านข้างค่ะเป็นการจำลองศาสตราวุธขนาดเท่าจริง ซึ่งใช้ในการสู้รบในสมัยนั้นนะคะ เชื่อกันว่าได้ดัดแปลงมาจากเครื่องมือการ เหลืองให้ทั้งคุณและโทษนะคะ โทษของแม่น้ำเหลืองคือเมื่อถึงฤดูน้ำหลากของทุกปี
นั่งเลยนั่งเลยลูก
น้ำในแม่น้ำเหลืองจะเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนและนาของราษฎรจนได้รับความเสียหาย และผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้คือท่านต้าหวีค่ะ เดี๋ยวรับชมจากวิดีโอทางด้านหน้านี้ แบบสี่ขาทำขึ้นมาเพื่อนำไปตั้งไว้หน้าเมืองเป็นเครื่องแสดงถึงยศถาบรรดาศักดิ์ของแต่ละเมืองในสมัยนั้นค่ะ ตู้ที่สองด้านบนเป็นจอกเหล้านะคะ แสดงให้เห็นว่าเหล้าจีนมีมาประมาณ 4,000 ปีแล้วค่ะ ชิ้นที่สองรูปแกะเป็นเครื่อง
การใดๆปล่อยให้เป็นไปตามวิถีธรรมชาติ ในที่สุดเล่าจือทิ้งคัมภีร์เต้าเต๋อจินไว้เป็นมรดกทางปรัชญา ขี่ควายออกด่านหานกู่กวาน ปลีกวิเวกกลืนหายไปกับธรรมชาติ ต่อเพื่อนด้วยความซื่อสัตย์ ถ้าทำได้ครอบครัวย่อมอยู่เย็นสังคมย่อมเป็นสุขแบบแผนทางจริยธรรมของขงจือ ยังคงมีอิทธิพลต่อชาวจีน
เองว่าอ๋องค่ะ ในยุคของพระองค์เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ท่านได้สั่งให้ทำการเชื่อมต่อกำแพงเมืองของเมืองต่างๆที่สร้างไว้แล้ว
พันศึกห่างเป็นระยะเพื่อส่งสัญญาณแจ้งเหตุเมื่อข้าศึกบุกประชิด
แต่ว่าก็จะเป็นห้องเหมือนเดิมอ่ะ
แม้จนปัจจุบัน หลุมพระศพของ
ฉินซีฮ่องเต้
มันคืออะไรรู้ไหมโยชิสุสานของคนจีน
ยังไม่ได้ขุดเปิด แต่ได้ขุดเจอหลุมบริวารที่ฝังกลบกองทัพดินเผาไว้อย่างอลังการ
แผ่นดินจีนเป็นครั้งแรกนะคะไทยอินเดียได้เดินทางมาด้วยกันสองรูปคือพระกัสยปมาทังคะและพระธรรมารัตนะนะคะหน้าสองนะคะเป็นการจำลองประตูทางเข้าของวัดม้าขาวหรือไปหมาซื่อค่ะซึ่งเป็นวัดพุทธแห่งแรกของจีนตั้งอยู่ที่เมืองล่งเอียงหรือเมืองลุยเป็นเพียงแค่หญิงงามที่ถูกแต่งขึ้นในวรรณกรรมเรื่องสามก๊กเท่านั้นนะคะนางไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์จีนค่ะ
แต่ข้างในไม่มีรูปภาพเรือเลยอ่ะครับ ข้างในไม่มีรูปภาพเรือ
นะคะ
ว้าว
แผ่นดินจีนร้าวแยกนานกว่า 300 ปี จนกระทั่งราชวงศ์สุยปราบให้สงบเป็นเอกภาพเมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว
ไม่เห็นมีจอ ไม่เห็นมีจอเลยอ่ะครับ
นั่นไงที่ถูกจับอยู่นั่นไงสีเสื้อขาวอ่ะ
ทำไมเขาถึงโดนจับล่ะ
โคเคถมถุยตามอำเภอใจ
หากท่านใดฟังเรื่องราวแล้วรู้สึกคับแค้นใจก็สามารถเข้ามาข่มเหงได้เลยนะคะแต่ห้ามถ่มถุยน้ำลาย ตื่นใจให้กับบรรดาชาวจีนผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ ห้องต่อไปนะคะทางลงเป็นทางลาดเดี๋ยวระวังลื่นด้วยนะคะ
ซึ่งเริ่มก่อรูปตั้งแต่ราชวงศ์ถัง งิ้วเป็นศิลปะชั้นสูง แม้แต่ฝรั่งนักล่าอาณานิคม ยกย่องงิ้วให้เป็นอุปราช เป็นอันจบสิ้นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ยาวนานหลายพันปี
ค่ะภายหลังราชวงศ์ชิงล้มสลายลงนะคะการปกครองด้านขวามือห้องน้ำอยู่หลังฉากไม้นะคะเดี๋ยวเช็คเอาท์ออกให้ด้วย
เด็กๆรู้สึกไงบ้างครับ